วันนี้ก็จะพาแกะกล่องครกเซรามิกนะครับ ราคา 900 กว่าบาทมันมีหลายรุ่นนะแต่ว่าทุกรุ่นอันนี้ที่สั่งได้คือ900 กว่าบาท ออกมาอย่างดีเลย โอ้ เปิดขึ้นมาก็เจอกับ ก้นครก Design Excellence Award 2021 น่าจะเป็นครกที่มีรางวัลวันนี้ก็เป็นสากนะครับทุกคน จับถนัดมือเลย แล้วตัวครกก็มีฐานรองให้ ในกล่องก็มีแค่นี้นะครับ แค่นี้ ครก แบบนี้แล้วก็เอาตัวครก วางใส่ฐานรองตรงนี้ มันก็จะล็อกให้ด้วย สาก ฟิลเป็นยังไง เหมือนครกที่ใช้อยู่แหละแต่มันดูกว้างกว่าเห็นไหม เดี๋ยวจะไปลองตำถั่วให้ดู ไปดูกันดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะลองตำถั่วด้วยครกเซรามิกตรงนี้นะครับ น้ำหนักก็ถือว่าหนักอยู่ นะหนักอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองตำถั่วให้ทุกคนได้ดูกัน ใส่พริกลงไป ปั๊บปั๊บ ก็บอกว่ามันจะ กันเสียงได้ดีมาก ทีนี้น้ำมีน้ำนิดนึงเอาน้ำออกก่อน ช่วงตำพริก เดี๋ยววันหนึ่งจะใส่ผงชูรสเข้าไปด้วยเลย นะครับ เพื่อป้องกันพริกกระเด็น ผงชูรสนิดนึง ก็ตำเลย ถามว่าเก็บเสียงไหม ก็ ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะ อันนี้ต้องพูดตรงๆเลย ใส่ถั่วเข้าไปครับ ถั่วนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ที่ชอบก็คือ ขนาดของตัวครกนะครับมันใหญ่ มันตำได้เยอะ ตัวนี้ก็น่าจะละเอียดละ แล้วก็ใส่มะเขือเทศเข้าไปเลย มะเขือเทศมะนาว เราจะใส่ลูกหนึ่งเลย ชอบแบบเปรี้ยวๆนะครับ เสร็จแล้วใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่ปูดองด้วย ปูดองของแซ่บ สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเข้าไปสัก 3 ช้อนก่อน แล้วก็ น้ำปลานิดหน่อย โอเค โอ้เสียงแบบ เสียงมันตีระฆังอะทุกคนมาชิมดูก่อน ขาดความนัว เติมปลาร้าเข้าไปอีกนิดหนึ่ง จะเรียบร้อยละ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟ นี่เลยทุกคน เห็นไหม ครกมันใหญ่นะก้นมันใหญ่มันตักง่าย อันนี้เราไม่ได้โฆษณาขายนะเรามารีวิวใช้จริง เรียบร้อยครับผม ตำถั่วใส่กับครกราชนิกุลนะครกเซรามิกนั่นเองนะครับ ยังไงชิมกัน อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย